ที่ดินมี 3 แปลง แปลงละ 1 ไร่ มีโฉนดครุฑแดง ด้านหน้าติดลำธาร ด้านท้ายติดสนามกอล์ฟ วิวเขาพาโนรามาเลยค่ะ แหม่มจ๋าขายที่ดินนครนายกสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองนครนายกค่ะ กับเนื้อที่แปลงละ 1 ไร่นะคะแหม่มมีด้วยกัน 3 แปลงเลยค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะติดกันเลย ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากจะได้แปลงที่ 1 2 หรือ 3 นะคะ ถนนกว้าง 8 เมตรเลยนะคะ ข้างในมีเพื่อนบ้านลูกค้าไม่ต้องกลัวเปลี่ยวเลยค่ะ ด้านหน้าของที่นะคะ เป็นลำธารข้ามถนนปุ๊บก็เจอลำธารเลยนะคะ น้ำในลำธารนะคะ น้ำใสมากค่ะ ลูกค้าดูนะคะ น้ำตรงนี้มาจากเขาใหญ่ค่ะ ใสๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นต้นน้ำค่ะ ที่ดินแปลงละ 1 ไร่นะคะ ด้านหน้าติดลำธารยาวๆค่ะ ด้านท้ายนะคะ ก็ชนสนามกอล์ฟเลยค่ะ ด้านท้ายก็จะเป็นวิวเขาใหญ่พาโนรามาค่ะ ที่ดิน 3 แปลง แปลงละ 1 ไร่นะคะ ราคาไร่ละ 3 ล้านบาทค่ะ ที่มีโฉนดครุฑแดงนะคะ บรรยากาศดีๆแบบนี้ลูกค้ารีบเข้ามาเลือกนะคะ ก่อนหมดค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้ที่เป็นธรรมชาตินะคะแหม่มแนะนำเลยค่ะ โซนนี้นะคะ อากาศดีสุดๆเลยค่ะ ไม่ไกลชุมชนนะคะ ออกไปก็มีร้านค้าร้านอาหารเพียบเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากนัดดูที่จริง ให้นัดแหม่มล่วงหน้า 1 วันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเอาไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปสวยๆนะคะ สำหรับวันนี้แหม่มและทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ